วันนี้นะครับวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ออกอีกแล้วครับเห็ดละโงกเรา อันนี้เป็นเห็ดละโงกขาวนะครับ ถ่ายให้ดูเร็วๆนะครับ นี่ครับ เห็ดละโงกขาวหรูปีหลีเลยครับนี่ ทางเป็นไข่โอโตเอเตะโอ้โห สวยงามมากครับ นี่ดอกนี้ โอ้โหดูฝ่ามือ คุ้ย โผล่มาแล้วนะครับ วันที่สามกรกฎาคมหกเจ็ดวันนี้นะครับ ใหม่ล่าสุด เราไปดูอีกที่หนึ่งครับละโงกเหลือง ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดมีไข่ด้วยมีไข่มาด้วย นี่ โอ้โห อยู่ดีๆก็เจอครับตัด นี่ครับออกมาตัดหญ้าอยู่บริเวณรอบๆข้างเนี่ย เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมละโงกเหลืองนะครับนี่ นี่ครับตัดหญ้าใครอยากได้หญ้ามาเอานะครับ โอ้โห ดูโงกเหลืองโงกเหลืองสักก่อน ดูโงกเหลืองสักก่อน ไอ้ยะ ชึบชึบ ว้า มีเห็ดแดงด้วย โอ้โหตะปูติปินะครับนี่ ดอกนี้ก็สวย นี่ครับไข่ ดูไข่ อันนี้บานแล้วครับทำเชื้อ ยังมีไข่อยู่นะครับ ไม่ใช่กูสอยไปหมดแล้วมัน ดูคร่าวๆนะ อ้าวหักแล้วครับ ดอกนี้หักแล้วครับดอกนี้ นี่ บานอยู่ในนี้ ไข่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนไข่ เนี่ยครับเนี่ย โซนไข่ เราจะเหยียบหัวไม่ได้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้เห็นขาวขาว เห็นขาวขาวจั่วจั่ว โอ้โห ขาวจั่ว อันนี้ก็เป็นละโงกขาว ใหญ่พอสมควร ออกมาทางนี้ฮะนี่ไข่ จะเป็นไข่ นี่ฮะละโงกขาวตัวนี้ อันนี้หัก หักเอาไว้นี่ เอ้า หักสองเลยถอยมาก อ่อนอ่อน นี่ครับ มันก็จะออกลามมาอย่างนี้ฮะเห็ดละโงกขาวตัวนี้ ตัวบานนี้เราจะทำเชื้อ เนี่ยบานกำลังได้ที่แล้วทำเชื้อ มาดูอีกครับ ทางนี้ทางนี้ เออออกไปเยอะแล้วนี่หว่า โอ้ ปาด ทางนี้ก็ออกสวย นี่ก็สวยครับท่านผู้ชม ดูลึกๆนะฮะ เราหญ้าออกให้ดู นี่ นี่ครับ นี่ก็มีฮะ อย่างนี้ ให้ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ คลิปสั้นครับคลิปสั้น กำลังตัดหญ้ามาเลยเดี๋ยว นู่นก็มีครับนู่น พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตัดหญ้าก่อนแป๊บนึง